ก็ทำเราเก็บครับห่วงข้าง มีการกระโดดด้วยครับพี่น้อง พวงมาลัยก็ขอให้ตรงๆเลยครับพี่น้องครับ เรามากันสี่ห้าคนครับ
ไป ก่อน ฟังเพลงดีเหมือนกันครับฟังเพลง
ตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตครับ งานมามาไกล ว่า ที่คุ้ยก็มีโอ้ มาที่คุ้ยที่คุ้ยอีกไป
มาที่จอที่ค่อยมาเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้นี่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 
มาน้ำหนีมาน้ำหนีมาหันเลย
โอ้ยกินผิด ผิดตัว
ต่อไปจะหมินหมินรถดูดซ่อนนะครับต่อไป
ขี้
แก่แล้วพี่เนาะ
ไม่ผิด
ที่นี่เขาขี้มาทิ้ง
ว่า
อายุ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 
เออคนเราขับแล้ว เดี๋ยวตาสั่งขอตาสั่งตรงนั้นเกินคือตาสั่งกันเลยพี่น้อง
เอาแล้วได้แค่หรอ
นักเกิน มันนักเกิน ไอ้ไฟไฟเออ เออนิ่มกันเลยโอ้นิ่มกันวะ
งามตัวไหน
อันนี้โตไง
เพื่อนเราขับดูดิ นี่ว่าใส่ไปดีวะ ตาข้าเดียวเป็นตั้งใจเลยวะดำเกลี้ยงเลยวะ
ว่า มันยูขาวเลยนี่ เนี่ยเยอะ
โอ้โหที่ที่ลาเป็ด
มันเครื่องเกิน
ไม่ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีตะเกียบ กับสโลอ่ะ